วันนี้จะพาไปไหนคะ ไปใส่ลูก
ตัด tomatoes.
อือฮึมาดูกันเลยค่ะทุกคนมาตัดมะเขือเทศกับลูกสาวนะคะ นี่ หนูรู้ไหมว่าตัดยังไง เอามองมองกล้องให้มาม่าหน่อยสิคะ นี่ค่ะ เราจะตัดลูกแดงๆออกนะคะทุกคน เอาไปทำอะไรคะลูก
เอาไป
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไป
ไปเฮ็ดซุป ไปเฮ็ด tomato sauce นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน ดูสิคะ โอ้เยอะมากเลยนะลูก
อือฮึ
ถ้าอันไหนมันแดงหมดหนูก็ตัดมาทั้งพวงเลยลูก ตัดมา heel die tros.
โอเค
Ja. ถ้ามันแดงหมดนะ Ja, dann pak heel die tros. Ja. โอ้ยลูกแม่ร่วงนู่นไงอีกสองลูกอันนั้นก็ตัดมาให้หมด
อุ้ย เพราะมันมีที่
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราไป เพราะว่ามันร้อน
อืม
ตัด heel die tros แม่
อืม
เป่าออกก็ได้แมลง
Go away, stinky poopies.
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิคะ นี่ค่ะจะไป
Yeah. I have a big boy. Die fast in the
อย่าเอาออกได้ไหม
เอาออกได้อยู่
เอาออกได้อยู่ อย่าไหนโชว์หน่อยสิคะ เป็นพวงเลย นี่ค่ะ เป็นพวงเลย ไปตัดต่อกันเลยค่ะ
Spider. Spider.
ไหนโชว์หน่อยสิคะ นี่ค่ะ อีกพวงหนึ่ง ไป ตัดต่อเลยค่ะลูก อือฮึไปเดี๋ยวมาม่าจะถือตะกร้าให้สูงๆ
โอเค
อ่ะหนูจะได้ตัดแล้วใส่เลย ง่ายดี นี่ค่ะทุกคน สวนมหัศจรรย์ของเรานะคะ ปลูกทิ้งๆขว้างๆไว้ริมรั้วนี่ค่ะ นี่ไปตัด ผมตัดไว้ข้างรั้วบ้าน นี่ค่ะ ก็เก็บกินเก็บแจก เก็บให้ยายข้างบ้านมั่งนะคะ เก็บแบบ เดี๋ยวเราเอาลูกแดงๆออกให้หมดเลยนะลูก ไป เอาเก็บ ตัด เนี่ย
Zo.
นี่ค่ะ โอ้ ได้เยอะแล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะต้นหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูต้นหนึ่งก่อน โอ้ ได้เยอะเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ไปเก็บต้นที่สองกัน นี่ค่ะ ต้นที่สองนี่ก็คือผมยังไม่ได้ตัดใบเขาออกเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือตัวทากนะคะทุกคน ถ้าเห็นเป็นอย่างนี้นี่ อันนี้ผมก็จะเก็บไปทำปุ๋ยหมักนะคะ
โอ้ย
โอ้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศสำหรับทำซุปนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า vleestomaatjes
Terug van die groene vlees.
เอาลูกนี่ เอามาตัดแล้ว
Nee.
นี่แหละ
Nee.
เดี๋ยวมาตัดกันต่อกันเลยค่ะ
Spider.
นี่ค่ะ
<laughs> Spider. <laughs> Oeh.
โอ้ยทุกคนดูตัวทาก ดูตัวทากเขากินนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
Oei. Nee. Beestjes moeten ook eten, hè?
อ่ะหนู
Boem, boem, boem.
เนี่ย
Wow.
อ้าวต้นนี้เดี๋ยวจะให้ลูกสาวตัดนะคะ เพราะว่า
Nog een beestje.
ง่ายมาก เดี๋ยวจะให้ดู นี่ลูกมาตัดข้าง อันข้างบนนี้ออกก่อนไหม
มันเป็น
ตัดเป็นตรสเลยนะลูกนะ
One trust.
อือฮึ อย่า แล้วก็โชว์ด้วยนะคะลูก โอ้ยลูกแม่ร่วง
Oei. Oei.
โอ้ ดูสิคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ น่ากินนะลูก
อือฮึ
นี่ค่ะ
มัน
อันนู้นร่วง ค่ะ นี่ อ่ะ หนูจะเลือกตัดข้างล่างก่อนหรือว่าข้างบนก่อน
ข้างบนก่อน
ตัดข้างบนก่อน
อันนี้เป็นตรุ
อย่า
ยำยำ
โอ้ เยี่ยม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 นะคะ
ยำยำยำ
อันนี้ก็ตัดเป็นสองอันเลยค่ะลูก นี่นะคะทุกคนบุ๋มก็สอนลูกให้รู้จักปลูกผัก ไว้กินเองนะคะทุกคนก็เวลาลงสวนเวลาปลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกเขามาดู ก็ นี่ค่ะ เวลาเก็บผักในสวนอะไรอย่างงี้ก็ ให้เขาช่วยเก็บ
เก่งมาก
ดูสิคะทุกคนก็ทำซอสก็คงจะไม่หมดแล้วค่ะก็คงจะให้เพื่อนบ้าน แบ่งให้ยายข้างบ้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ สดๆจากสวนนะคะทุกคน อย่า นี่ค่ะ อันนี้มันก็เป็นพวงเลยนะลุง อันนี้สองอัน
ตรงนี้
อุ้ยลูกแม่ ร่วงโอ้ยร่วง
นี่
ค่ะ นี่ ไป อย่า
Too much.
นี่ค่ะ อย่า ตัดลูกแดงๆให้หมดเลยนะคะลูก
อือฮึ
อย่า เพราะว่าวันนี้เรา บอกป๊าป๊าว่าเราจะทำ tomato soup นะคะแล้วก็ทำ tomato sauce ไว้สำหรับทำสปาเกตตี้ซอสนะคะ นี่ค่ะโอ้ สวยมากนะลูกเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวอีกลูกหนึ่งนู่น อีกลูกหนึ่งอีกอันหนึ่งอยู่นู่น
ไหน อ๋อ
เห็นไหม นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะคะที่เหลือค่ะ ดูนะคะเขาดกมากเลยค่ะ แบบอลังการงานสร้างเลยนะคะทุกคน
Mama,
ตั้งแต่ข้างล่าง
tomato.
กิสโตมาเชส อายาโอกิสโตมาเชสเลยค่ะ เดี๋ยวกิสโตมาเชสไว้เก็บพรุ่งนี้ก็ได้ลูกหนูเก็บแตงกวาด้วยลูกหนึ่งอันลูกเบ้อเริ่มเลย เก็บแตงกวาด้วยค่ะลูกใหญ่ๆ
นี่
เดี๋ยวจะให้ลูกสาวเก็บแตงกวายา
นี่ เป็นนี่
อย่า
โอ้มัน
โอ้ไหนโชว์หน่อยสิคะลูก
<laughs> ใหญ่
<laughs> นี่ค่ะลืมไม่ได้ลืมหรอกค่ะคือจะเก็บแต่ก็เดินไปเดินมาก็ลืมเก็บนะคะ โอ้ไหนโชว์หน่อยสิคะลูก นี่ค่ะ หนูชอบกินไหมคะ
อือฮึ
แล้วภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
แตงกวา
แตงกวา and ภาษาเนเธอร์แลนด์แล้วลูก
Komkommer.
Komkommer อ่าฮะ แล้วนี่ล่ะคะ เดี๋ยวโชว์ นี่ค่ะทุกคนที่เราเก็บได้แบบเยอะมากนะลูกเนาะ แล้วนี่ภาษาเนเธอร์แลนด์เขาเรียกยังไงคะ
Tomaat.
Tomaat
Tomaten.
Tomaten ภาษาไทยล่ะคะ ภาษาไทยล่ะคะ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เดี๋ยวมาม่าจะจบคลิปแล้วนะคะลูก
ค่ะ
หนูพูดซิฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไป นี่ค่ะ เราจะเข้าบ้านกันแล้วนะคะทุกคน
โอ้มัน
ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ